วิธีเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์มือถือ iPhone ของเราทำได้ง่ายๆ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์มือถือสำหรับใครที่ใช้ iPhone นะคะ ถ้าหากเราพร้อมแล้วมาดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าตัวนี้นะคะ เข้าไปที่การตั้งค่านะ จากนั้นเราจะได้หน้าตาแบบนี้ ให้ท่านผู้ชมเลื่อนขึ้นค่ะ หาคำว่าเสียง หาคำว่าเสียง นี่นะคะ เสียง กดแตะเข้าไป จากนั้นเราก็จะเห็นคำว่า เสียงเรียกเข้า เสียงเรียกเข้า ให้กดแตะเข้าไปหนึ่งทีค่ะ และนี่ก็จะเป็นเสียงเรียกเข้าต่างๆ ที่เราสามารถตั้งค่าได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการเสียงเรียกเข้าแบบไหน เราก็ตั้งค่าได้เลย ตอนนี้เครื่องหมายติ๊กถูกของน้ำอยู่ที่คำว่าเปิดฉากก็คือเสียงแบบนี้ แต่ถ้าหากเราไม่ต้องการเสียงนี้นะคะทุกคน เราก็เลื่อนหาเสียงใหม่ฟังไปเรื่อยๆ เราต้องการเสียงเรียกเข้าเสียงไหน ก็แค่เอาเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าๆตัวนี้ ไปติ๊กที่ข้อนั้นค่ะ ก็แค่แตะเข้าไปที่เสียงนั้น ส่วนของน้ำเนี่ย น้ำชอบเสียงแรกเลยก็คือเสียงค่าเริ่มต้น น้ำจะไม่เปลี่ยน น้ำก็ติ๊กไป โอเคค่ะทุกคน เพียงเท่านี้นะคะ เสียงเรียกเข้าที่เราต้องการก็จะถูกเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ